โอ้พี่น้อง ตัวมีทางแยกซ้ายแยกขวาพี่น้องนี่ ทางแยกออกไปนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีบ่าวไก่
ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดอุดรเด้อโอ้มาแล้วเออบ่ไกลนี่ครั้งแรกที่ได้เห็นจังหวัดอุดรธานีแล้วครับหลังจากที่อยู่ในไหมาหึง <laughs> บ่ได้ไปไสเนาะ โอ้
ยังบ่ทันฮอดบ่าวไก่ยังบ่ทันฮอดนี่คือเส้นทางที่จะเข้าไปจังหวัดอุดรธานีเท่านั้นเดี๋ยว้บ่าวเข้าไปฮอดจังหวัดธานีแล้วอุดรธานีแล้วบ่าวสิพาบ่าวไก่ไปเลาะเบิ่งรอบๆบริเวณในตัวจังหวัดอุดรธานีว่าสิเป็นเฉดเช่นไรบ่าวไก่เอ๋ย
บ่ โอ โอ้ขนาดบ่ทันได้ฮอดตัวจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ยครับมาเบิ่งถนนหนทางมันครับ
ไปเดินทางต่อ
ไป ลุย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  โอ้อุดรธานีครับพี่น้องครับนี่เฮ็ดถนนใหม่อีกแล้วครับเป็นถนนคอนกรีตเด้อครับนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่อีกแล้วครับ นี่
พาดบ่าวไก่ถนนคอนกรีตอย่างหนาเลย
ป้าพี่น้องพี่น้องเอ้ยผม
เฮ็ดถนนคอนกรีตก่อนสิเข้าตัวเมืองอุดรพี่น้องก่อนสิฮอดแยกบ้านจันทร์
เฮ็ด แม่นครับเพิ่นเฮ็ดบ่สองฝั่งเลยครับพี่น้องครับฝั่งนี้เพิ่นเฮ็ดคือกันครับพี่น้อง โอ
จากลาดยางบ่าวไก่
้ จากลาดยางกลายเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องโอ้ ยางให้มีสิทธิภาพขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ดีแล้วดีขึ้นอีกครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดครับนี่คือจังหวัดอุดรธานีเด้อครับ
เอาตรงไปบ่าวไก่ตรงไป
ไป ใช่
ตอนนี้ก็ถือว่ายับเจาะมอเข้ามาสิเข้าไปฮอดพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแล้วบ่าวไก่ด้านซ้ายเราจะไปหนองบัวลำภูอีก50กิโลเมตรด้านขวาจะไปหนองคายไปสกลนครได้เด้บ่าวไก่เอ๋ย
ครับตามไปบอกทางเนาะบ่โบหนองบัวลำพู
เดี๋ยวบ่าว
อุดรธานี
สิพาบ่าวไก่เข้าไปในเมืองนี่บ่าวไก่นี่บ่าวไก่ไหบ่าวไก่
โอ้ ไหยังคือใหญ่แท้
ขึ้นมาผลิตภัณฑ์บ้านเชียงบ่อีหยังเนี่ยบ่าวบ่แน่ใจอันนี้คือแยกบ้านจันทร์เด้อบ่าวไก่ตรงเข้าไปเมืองอุดรเลี้ยวขวาไปหนองคายเลี้ยวซ้ายไป
แม่นบ่
หนองคายเลี้ยวซ้ายไปหนองเอ้ยเลี้ยวซ้ายไป บึงกาฬโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเลี้ยวขวาไปหนองคายถึงแล้วสกลนค้ร
โอ อันนี้ไปบึงกาฬอันนี้ไปหนองคายตรงไป
แม่น อุดร
อุดรป้าแยกที่ว่าแยกนี่ใหญ่ดิพี่น้องเอ้ย
แยกใหญ่ไผมาก็ต้องผ่าน
แยกใหญ่ขนาด ป้า ตัวยิ่งใหญ่แต่ป้ายโฆษณาพอเดียวป้า
เอ้าบ่าวไก่เด้อฝากเลยเด้อ
ตัว เอา
บัดนี้สิพาบ่าวไก่เข้าไปในเมืองอุดร
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าบ่ไกลสะออนแยกนี้ดีเนาะ
ไปได้บ่เนาะรถเขาสิเลี้ยวได้บ่ทีนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปขออนุญาตนะครับ
ไป
ไปบ้านนี้โอ้ ใจเต้นตึบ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 จะได้เข้าตัวเมืองอุดรเดี๋ยวเนาะครับพี่น้องครับ
นี่แหละคือเมืองอุดรธานีแบบเต็มๆบ่าวไก่
โอ้หนทางหลายเลนขนาดด้วยครับก่อนจะเข้าเมืองนี่ครับพี่น้องครับ 1 2 3 3เลนครับเดี๋ยวมีหลายทางอีกเนาะ
อีก4 กิโลเมตรฮอดเมืองอุดรมาสั่น <laughs> จากแยกบ้านจันทน์ นี่ก็ซ้ำในเขตแล้วบ่าวไก่ใหญ่นั่นเนี่ย
ตัวเมืองอุดร ตัวบ่ไกลแน่บ่ไกลๆเนาะครับเห็นอะไรยังก่อโคมไฟเพิ่นว่าเพิ่นตกแต่งโดยยังก่อ
เป็นรูปกินรีบ่บ่าวไก่
เป็น รูปกินรีบ่
หรือเป็นรูปพญานาค
พญานาคบ่แม่นแม่น
แม่นบ่
โอ้สวยงามครับสวยงามครับตกแต่งอย่างสวยงาม
โอ้อลังการนี่คือเมืองอุดรเด้อพี่น้องวินาทีแรกของบ่าวไก่ที่ได้เห็นเมืองอุดร
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นพอสมควรอยู่ครับเพราะว่าบ่ไกลก็บ่เคยมาเห็นจักเทื่อครับว่าสิเป็นแนวใดที่ว่า หนาแน่นที่ว่าเจริญเจริญอยู่ครับตัวเมืองอุดรครับ โอ้ครับมีแลนด์มาร์คตื่นตาตื่นใจครับครับโคมไฟของเพิ่นอ๋อ
โน่นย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 น
ยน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 โอ้โห
โอ้ยมีเครื่องบิน
มีเครื่องบินบินผ่านอีก มีสนามบินเนี่ยเนาะอาจจะมีสนามบินอยู่นี่ โอ
สนามบินอุดร้
พี่น้องครับ
เพราะว่าถ้าเราสิไปลาวนะบ่าวไก่นะไปปักไปสปป.ลาวเวียงจันทน์ถามมาจากกรุงเทพก็มาลงอุดร
มาลงอุดรก่อนแม่นบ่
แล้วก็ต่อรถจากอุดรไปหน้าด่าน
อ๋อ โอ้ครับ คือจะเป็นสุดเส้นทางแล้วเนาะครับโคมไฟเพิ่นแบบนี้นะครับถ้ามากลางค่ำกลางคืนคือสิสวยงามอีดีครับ พี่น้อง
เป็นจั่งใดบ่าวไก่
ตัวสวยงามอีดี ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ตัวเมืองอุดรนี่ก็ได้ครับบ่แพ้กับตัวเมืองขอนแก่นที่เราผ่านมาเด้เนาะ พอๆกันเนาะครับพอๆกันความเจริญ
ก็ถือว่าอุดรนี่ก็เป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะบ่าวไก่นะผู้คนฝั่งลาวก็จะเข้ามาอุดรในเวลามีการมีงานหรือว่ามี รักษาพยาบาลก็เข้ามารักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลเมืองอุดร
โอ้พี่น้องครับนี่คือว่าเป็นไก่กับชายแดนของไทยลาวเนาะครับมีการเจริญมันต้องเจริญอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าการส่งออกสินค้าอาจสิได้ดีกว่าเนาะครับเนาะ ห้วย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 คือมีเครื่องบินระบาดนี่
หน้าค่ายทหารกองบินไทยเนาะนี่
แม่นบ่ ป๊า โต โอ้มีเครื่องบินรบอีกสุดยอดนี่พี่น้องครับ
อันนี้คือเมืองอุดรธานีเด้อบ่าวไก่เดี๋ยวสิไปฮอดไฮไลท์ด้านหน้าอาจจะมีไฮไลท์หยังแต่ว่าบ่าวโบเองก็บ่เคยเข้ามาจุดนี้เด้
บ่โอ
แม่น้
สวยงามดีพี่น้องครับ
ปาดบ้านต้อยติ่ง
นี่คือหยังนี่ครับ บ้านต้อยติ่ง
บ้านผู้ใดเนาะคืองามแท้เนาะบ่าวไก่
โอ้คืองามคือใหญ่อลังการแท้พี่น้อง ว้าตัวพี่น้องเอ้ย
จุดนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีบ่าวไก่โอ้นี่คือเมือง้อุดรเด้อบ่าวไก่เอ้ยบ่าวไก่
โอ นี่คือเมืองอุดรนะครับพี่น้องครับ โอ
เป็นแนวใดเป็นแนวใด
้ครับ ป้ามีสีวงเวียนนะครับเป็นรูป สมพญาลักษณ์ของผู้ใดน้อนะครับ เป็นรูปปั้นของไผนะ
เอ้ บ่าวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อบ่าวไก่เอ้ยไปทางขวาจะไปสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งตรงไปจังหวัดหนองคาย นี่อาจจะเป็นถนนมิตรภาพ ผ่านตัวเมืองอุดรธานี
โอ้ครับเพิ่นก็บอกป้ายเพิ่นบอกชัดเจนนะครับพี่น้องครับ
ฝ่ายชัดเจน
โอ้
เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่อย่างเคร่งครัด
แม่นครับ มี จุดตรวจคักแน่เด้อพี่น้องครับจุดนี้ครับ
จุดตรวจ วินัยการจราจร ปาดพี่น้องเอ๋ย นี่มาใกล้นี่มาใกล้นี่
นี่พี่น้องครับ
นี่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ใดเนาะพี่น้องเอ๋ย
โอ้น่าจะเป็น ยัง ไฟหูกระบอกกันเด้อครับ
ไม่พูดกับบอกบาโบในเด้ออยู่ในเมืองอุดรพี่น้อง
ตอนนี้บาวโบอยู่ในตัวเมืองอุดรกับบ่าวไก่นะครับ
ถนนทหารว่าซั่น
ถนนทหารนี่ห่วยคือว่าซั่น เฮาประชาชนเฮาสิไปได้บ่นี่
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่ไกล
ลองเบิ่งเนาะ
ข้าว่าไกลเลาะในเมืองอุดรยามกลางเว้นว่าซั่นบ่น่าเชื่อว่าอุดรจะใหญ่ขนาดนี้บ่ไกล
โอ้ พี่น้องครับ เป็นไงขนาดนี้เลยอู้มีน้ำพุด้วยข้างหน้า โอ้เพิ่นตกแต่งเมืองเพิ่นได้ ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามแม่พี่น้องครับนี่ครับสี่แยกกันจะเป็นรูปปั้น วงเวียนนี่จะเป็นน้ำพุอีกพี่น้องโอ้พี่น้องครับ
ตรงไปทุ่งศรีเมืองและไปจังหวัดหนองคายเส้นทางผ่านนี่
แม่นบ่ครับ ทุกพี่น้องครับ
โช
ปะโถน้ำพุประจันยังก็ประจันอุดรโอ้
น้ำพุประจักษ์อุดร 1 ธันวาคม
ประจักษ์อุดร
พ.ศ. 2551
บ่ไกลก็จนอ่านถึงอ่านผิด
โอ้บ่ไกลไปยังไงจ๊ะ
นี่ครับโอ้นี่
นี่คือเมืองอุดร
อุดรนี่คือจะมี คนร่ำรวยหลายมีแต่ห้างทอง ป้า
มีรถลาวพร้อมแล้วนะเห็นบ่
แม่นบ่เห็น
ป้ายเหลืองๆนั่น
น่าจะมีรถประเทศลาวมันเข้ามาเที่ยวเนาะ
ป้ายทะเบียนฝั่งลาว
พี่น้องครับ
นี่คือในเมืองอุดรได้บ่ไกล้
โอ ป้า
ทางหน้าเป็นหอนาฬิกาวันนั้น
แม่นแล้วอู้ โอ้โห
ก็ถือว่าเพลิดเพลินไปอีกบรรยากาศหนึ่ง
แม่นครับครับเปิดเพิ่นนี่
บรรยากาศเมืองอุดร
แม่นหลังจากที่เขาส้มถนนหนทางมาแล้วบาดนี้มาส้มตัวเมืองอุดรบาดนี้ป๊าด
เป้าหมายกับมุ่งหน้ามาอุดรได้บ่ไกล
แม่นครับมาหอดเด้อครับหอด จังหวัดอุดรนะครับตอนนี้ครับก็
บ่ไกลเบิ่งนาฬิกาเนี่ย
ตอนนี้เที่ยงจุดเที่ยง
00
00ครับ12โมง
เที่ยงพอดี
จุด 00เที่ยงพอดี โอ้บอกไงตื่นเต้นแห้งจนเบาถือบ่พิษ
นั่นรถ ป้ายทะเบียนลาวสีเหลืองๆบางนาง
นครกำแพงนครพนกำแพงนครเด้อครับ นี่รถทะเบียนลาวมันเขามาเที่ยวประเทศไทยเนาะครับเนาะ โอ้นี่หอนาฬิกาโอ้สวยงามดีครับพี่น้องครับยิ่งใหญ่อลังการครับ
พูนถนนบ่ไกล
นี่
พาถนนใหญ่เด้ตัวเมืองใหญ่เด้
แม่นะครับตัวเมืองใหญ่ดีครับ ตัวเมืองใหญ่ดีแถวนี้ครับโอ้พี่น้องครับ
ปาดห่างยังไงบ่ไกลเนี่ย
ป้า
บ่ไกลห่างยังเนี่ย
ตัวหางนี้นี่
โอ
หางนี้
้
ตึกคอมบ่
ตึกคอมมาสั่น
ตึกคอม
เคยเห็นตึกคอมอยู่ชลบุรีก็เคยเห็นอยู่
แม่นบอกตึกคอมนี่มันคืออย่างเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ
แม่เป็นห้างอาจจะมีร้านอาหารร้านขายของแหละ
พี่น้องครับ
ทำธุรกรรมเนี่ยนี่แหละบ่ไกลเอ้ย้
โอ ครับ ธนาคารกสิ
เป็นครั้งแรกของบาโบคือกันว่าสิได้เข้ามาในตัวเมืองอุดรเนี่ยบ่น่าเชื่อว่าเมืองอุดรจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แม่นครับแม่นครับเจริญดีครับเมืองอุดรครับยิ่งใหญ่ดีครับ
ด้านหน้าเป็นถนนศรีสัทธา
โอ้นี่คือหยังนี่
มีขบวนแห่อีหยังเนาะนี่บ่าวไก่
ขบวนแห่หยังนี่วะนี่โอ้น่าจะเป็นขบวนของคนจีนเนาะ คนจีนคนไทยเชื้อชาติจีนเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับ โอ้ เป็นงานศพของเพิ่นบ่หรือว่าหยัง
อาจจะเป็นงานแห่ศาลหรือบ่าวไก่
งานแห่ศาลเนาะ
ศาลสักอย่างนี่แหละ
โอ้นี่ครับ โอ้
เอาไปต่อไปต่อ
ไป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 ต่อเฮา โอ้ อันนี้เพิ่นคือแห่หยังเนาะคือจับไม้คักแน่เนาะ
อาจจะเป็น
ร่าง
ร่างทรงเทพเจ้า
เทพเจ้าของเพิ่นเนาะ เออครับ เอาอีก ประเพณีอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวตอนนี้ถือว่าอยู่ในเมืองอุดรพี่น้องเอ๋ยอยู่ในเมืองอุดรคือเก่าคือเก่า
เก่าพี่น้องเจริญดีครับเมืองอุดรนี่ครับพี่น้องครับ
ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่บ่ไก
เมืองใหญ่ดีครับพี่น้องครับ มี
เปิดเพลินเลย
ครับเปิดเพลินมอง การดำรงชีวิตของเพิ่นเนาะครับเนาะ มีร้านค้าเต็มไปหมดเลยพี่น้องครับมีทุกอย่างเลยครับ เหมือนกับอยู่ในกรุงเทพ
จากตัวเมืองหนองคายบนถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทางหนองคายบ่าวไก่เอ๋ย
จากตัวเมืองอุดร
จากตัวเมืองอุดรพี่น้อง
บ่โบก็เว้าผิดละบาดนี่จากเมืองอุดร
อยู่บ่าวก็ได้
มุ่งหน้าไปหนองคายเนาะสินี่เนาะป๊าดตัวพี่น้องครับถนนขึ้น ยิ่งใหญ่อลังการในทางนี้พี่น้องครับ
ไปหนองบัวลำพูไปขอนแก่นไปสกลนคร
โอ้
บัดนี้บ่าวไก่เอ๋ยจะลงไปอุโมงค์
มีอุโมงค์อีกบ่นี่บัดนี้
มีอุโมงค์อีกบ่าวไก่
โอ้คล้ายๆอุโมงค์เฮาก็ผ่านมาแล้วอุโมงค์ขอนแก่นอุโมงค์อันนั้นเนาะ
อันนี้อุโมงค์อุดรธานี
โอ้อันนั้น
ป๊าดบ่น่าเชื่อว่าอุดรจะเจริญขนาดนี้บ่าวไก่
ตัวพี่น้องครับ โอ้โหมีอุโมงค์อีกพี่น้อง โอ้
ปัดโธปัดโธเพิ่ง
คือเจริญแท้คือเจริญแท้ อ๋อเท่าเทียบกับ ขอนแก่นที่เขาผ่านมาเนาะคือกันเลยนะอุโมงค์นี่เนาะ
บ่าวไก่นึกว่ามีแต่ในกรุงเทพเมืองใหญ่
แม่นครับคือว่าสิมีแต่เมืองกรุงเทพบ่คือว่าต่างจังหวัดจังซี่คือสิมีคือกันกับอยู่กรุงเทพมหานครเนาะ โอ้โหพี่น้องครับ
จากฝั่งหนึ่งทะลุอีกฝั่งหนึ่ง
แม่นครับอ๋อลอดใต้ดินมาพี่น้องลอดใต้ดินมาสุดยอดนี่ครับพี่น้องครับ โอ้โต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 โอ้โห
ป๊าด นี่คืออุดรธานีบ่าวไก่
อุนี่ธานอนเนาะ
อุดรธานี
อุดรธานี
อุดรธานอน
เอออุดรธานีถูกแล้วองยานี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ
ไปไปไป จากตัวเมืองบาวโบก็ถือว่าแล่นรถออกมานอกเมืองกับบ่าวไก่ มื้อนี้สิพาบ่าวไก่มาเบิ่งเด้อบ่าวไก่เด้อสิพาบ่าวไก่ลงไปสัมผัส ในพื้นแผ่นดินหรือว่าในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีบ่าวไก่
โอ้โห
ด้านหน้าเป็นอุโมงค์ที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้นี่เด้บ่าวไก่เด้
ครับบ่าวไก่สิตื่นเต้นตื่นเต้นหลายครับสิได้ลงเหยียบ พื้นแผ่นดิน อุดรจังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวไก่ครับ โอ้
บ่าวไก่
ครับพี่น้องครับ
นี่คือป้ายบอกทางบ่าวไก่
ป้ายบอกทาง อุดรธานีขอนแก่นสกลนครหนองบัวลำพู
ออนซ่อนบ่บ่าวไก่ออนซ่อนบ่
ออนซ่อนนี้ออนซ่อนหลายครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยออนซ่อนถนนหนทางครับ
โอ้เดี๋ยวสิพาบ่าวไก่ลงไปสัมผัสด้านล่างซะก่อน
ป้า ทุกพี่น้องครับ
ไปสัมผัสบรรยากาศบนสะพานลอยในกันบ่าวไก่พุ่น
แม่นเหรอ
สะพานลอยไปเบิ่งอุโมงค์บ่าวไก่
แม่นครับไปขึ้นเบิ่งมุมสูงเนาะ
เดี๋ยวบ่าวหาหม่องจอดรถซะก่อน
นี่คือสะพานลอยที่
อ้าวจอดหม่องนี้บ่าวไก่จอดหม่องนี้
เพิ่นให้เฮาย่างข้ามถนนหนทางครับพี่น้องครับต่อหน้าก็สิเป็นอุโมงค์ป้าสิมีสะพานลอยข้ามแยกที่พี่น้อง
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
แนมไปไกลไปไป
บ่าวไก่มาฟังนี่บ่าวไก่ นี่เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปอุดรเนี่ยบ่าวไก่
ตัวพี่น้องครับ โอ้โห
มาเบิ่งบ่าวไก่บางนี่ด้านหลังบ่าวโบเป็นเส้นทางจะมุ่งหน้าเข้าไปตัวจังหวัดอุดรธานี
ตรงไปค่ายเนาะ
ส่วนตรงไปทางนี้เป็นจังหวัดหนองคาย
โอ
เดี๋ยวสิพาบ่าวไก่ขึ้นไปสะพานลอยเพื่อเบิ่งบรรยากาศด้านบนกันไป
้ ไปไปไป
ปาดบ่าวไก่ถนนหนทางเมืองไทย
โอ้ พี่น้องครับ โอ้โห ยังเหมือนกับอยู่ในกรุงเทพมหานครเลยพี่น้อง เนาะ ฟิลแบบถนนหนทางความเจริญของอยู่จังหวัดอุดรธานีนี่เหมือนกรุงเทพมหานครเลยครับพี่น้องครับ
ปาดอ่อนซ่อนหลายบ่าวไก่
โอ้อ่อนซ่อนหลายครับนี่บางที่ถนน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เลนนะ
12เลน
โอ้โห
ปาดเอาล่ะบ่าวไก่หลังจากที่เราเดินทางมาหลังจากที่บ่าวโบกับบ่าวไก่เดินทางมาตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องพาทุกท่านเข้ามาเบิ่งบรรยากาศของตัวเมืองอุดร
เจ้า
คลิปนี้ก็สิเพียงพอเพียงเท่านี้พี่น้องสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้
คือ ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวท่านผู้ชมสิเบื่อสินายบ่าวโบและบ่าวไก่
เนาะครับเนาะครับเนาะ
ก่อนจากนี้ก็อย่าลืมไปสนับสนุนบ่าวไก่เด้อพี่น้องทางช่อง
บ่าวไก่พาทำแสบนัวเด้อครับ
ก่อนจากนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนับสนุนบ่าวโบและบ่าวไก่โดยการบอกกดข่าวโฆษณา
บอกกดขับสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับสบายดีสบายดีไปโบ
สวัสดีบ่าวไก่ สวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
มือกูไปบัง